ไหน
ยอมแล้ว
ตัดตามนั่นเลย
ไป
เป็น
เขียนก่อนนี่นะหมายว่าเขาเขียนแบบเดียวกันนี่ก็จักสองหน้าแล้ววันนี้เสียออกมาเขียนแต่ละคนแต่ละคนจะเหมือนไหน
นี่ถึงตัดไปนี่นะเพิ่น
วันนี้ยอมไปด้านบนนะจ้าเอาเนาะ
โยมประโบนัน
ให้ขึ้นมาอธิบายพร้อมเด้อแบบว่าเป็นเรื่องเป็นเล่าได้ให้เขียนก่อนแล้วก็สิบอกวันนี้MC เฮา จือที่ MC เก่า
ยอมเป็น
เสียมาเป็น MC ก่อนนะบัดนี้เอาบริเวณเก่าสรุปได้หมดนี้เบิดมือได้เด้อหมดน่ะ โอ้ ผมยังเป็นวิทยากรไง ปากจอก เอา เขียนตัวนี้เด้อเขียนย้อนที่หนึ่งย้อนที่สองแบบนี้พอแหละเข้าใจซ้ำนี่ก็เข้าใจแหละข้างนอกอธิบายแหละแต่ก็จบแหละ อธิบายได้เลยก็จบแหละ แผนนี่ให้บอก S นี่ S นี่ บอก S เด้S2 เด้อจะบอก S หนึ่งเด้ มันฟาดอยู่อันนั้นศาลาวัดยองเลยบ่ได้เด้อ บ่ได้ได้
บอกกับท่านเลย
พบบ่ทันเด้ บ่แม่นว่าโอ้บ่ยังรู้จักกันมันบ่แม่นได้เฮาต้องเข้าใจว่าเฮาเป็นบริษัทเด้ มันต้องมันผิดมันเขาโยนให้บริษัทผิดเด้เขาบ่ได้ว่าเฮาจักกันได้บัดนี้ เอาเขียน เนี่ยจะบ่ได้ไปเขียนเลขจะตีนี่เลข78เนี่ยบ่16ไปก็หา6 96เพิ่งแม่กบาลแม่ก็เขียนใส่หุบเพิ่งโตใหญ่
มาบอกให้เป็นมาไปขายของคุณรู้
พอใหญ่แหวงอธิบายตามนี้เข้าใจกันไหมเนาะ แพ้เราเขียนนี่สิแหละเพราะเขาซิมีหายตลอดแต่ขั้นเป็นปุ๋ยแมนสาย3ตันหัว3ตันชื่อง่ายเลยพ่อแต่ว่าเราเขียนเอากาแฟขึ้นไปอย่างเพราะว่ากาแฟตอนเขาลงเบียร์เขาจะเห็นกาแฟว่าขายได้ดิปุ๋ยเห็นมันน้ำลังเลย น้ำลังไม่ว่าคนเดินน้ำเห่าบางคนก็คือมันหนักกว่าอย่างเดียวจริงๆกันปุ๋ยเป็นตัวน้ำมันขายได้อยู่แล้ว
ยังใส่
ซ้าย3ตันขวา3ตัน3ตัน700คะแนนบอกเขาสิได้ จริงๆเขาลง2 2 2อีก2มาให้ผู้ไปดิเราลง700 700ประมาณนั้นแต่เขาเวลาอธิบาย3ตันเพื่ออย่างเพื่อให้เขาเห็นเป็นแบบกาแฟนะแต่เวลาเขาลงราคาละ2อะไร เพราะว่า700 700ภาษาแต่ว่าเวลาเขาไปบอกเขาบอก3แต่ว่าในน้ำกาแฟก่อนพอเขาเห็นขายได้กำไรมันเห็นสินะ ทางการย่ากันไปขยาย กำไรปุ๋ยตอนบ่ง่ายบ่หมายว่าตัวนี้ไปต่อยอดความคิดเราเองไว้ซะจะเอากาแฟมาตั้งเป็น ราคาก็ได้บ่ถ้าเขาจะว่าปุ๋ยเขาก็เอา3 ตันมาตั้งก็ ไปไล่เฉลี่ยเอานี่นะเอาโค้งเดียวกันไปใส่ ประมาณโค้งเดียวกันไปใส่
ใบที่สองก็เขียน
แม่นบ่แม่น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 พอเขียนเอา พอเขียนรถพอเขียนแบบเดียวกันนี่แหละ พอเขียนมันเหลืองมือ พอว่าใบที่สองพอเขียนมันปุ๊บเนาะใบที่สามกับใบใหญ่นี่เราได้พอสิเรามาเขียน นี่ใบที่สามพอเป็นคู่เนาะบ่ยากคู่จะเขียนยากจังสิเรา นี่เบิ่งคู่ไหมตัวหนังสือคู่งามเลยแหละ คู่นี่เวลาเขาขีดเส้นมันจะชื่อได้คู่เนี่ยของเขาเขียนมาเนาะ ว่าคันมาเป็นคู่นี่จะไปเจอเท่านั้นได้ยิงกระดานใหญ่แห่งบ่ถือซ้ำจะไปตอนไหนเจอเลยแบบเป็นคู่มือทวิตบ่ เขียนก็บ่ได้เขียนบักเกอร์ได้เขียนซอขาวไว้ เจอต้นพ่อยางไปล้างห้องตลอดแล้วเนี่ยเบิ่งอย่ามันบ่เทียง อายเล็กหน่อย พอเขียนนะพ่อเขียนมันลึงมือว่าให้ชื่อว่านี่ ตัวอธิบายไผเป็นอธิบายเขาจังซี่แหละเงินก็มาจังได อันนี้จังไดตัวนี้จังไดประมาณนั้น โตหกวงกลมเนี่ยให้เข้าใจเลยว่านี่คือวัตถุประสงค์ติดอยู่เทิงนั่นแหละติดอยู่เทิงแหละเคยไปเบิ่งอยู่เทิงไหนรายละเอียดอยู่นี่ เนาะตัวนี้ S1 นี่หาผู้ซื้อบ่ต้องไปจะบ่ต้องไปเอาเรื่องอื่นบอกถึงว่าราคา ส่วนลด ผลหับจังใดคุ้มค่าจังใดเอาเงินมาพ่อมีโปรเฉพาะมื้อนี้แนวใดเขาก็ซื้อแล้ว บ่ต้องไปบอกเรื่องอื่น การหาผู้ขายให้ไปบอกอยู่เฮือนบ่ต้องไปบอกอยู่วัดกันนะบ่เอาอยู่วัดให้ไปบอกอยู่หาผู้ซื้ออย่างเดียวพอ สบายมากเลย ส่วนเฮาแผนพยาบาลให้เฮาไปบอกกันส่วนตัว พยาบาลแบ่งไว้สองคนโลดหามีกับผู้ชาย ผู้ชายฮะนั่นไปร่มเรื่องผลประโยชน์เรื่องปุ๋ย มันไม่ยิ่งล่มเรื่องกาแฟว่าซั่น10แถม1คันใดปุ๊บแล้วให้แม่บ้านตรงๆนึงเด้อไปกินไปใส่ก็ว่าไปถ้าโอ้ยถ้าไม่ได้ปุ๊บเดี๋ยวเอาตัวแทนพิเศษจะค่อยว่ากันว่าซั่นดิ เอานี่ก่อนให้มันได้ก่อนเขาก็ได้ขายเลยดิ สุดหนึ่งเก่า15ห่อเก่า15ห่อได้ขาย เก่าเถื่อ7เถื่อก็พอดอกเขามีแถมดอก8เถื่อพอ7เถื่อได้แหละ7เถื่อ7บอนขายเบิดเลย คือเขาจะลง สารวัตรนั่นแหละ ลงบ้านใดแม่ได้ขายอยู่ได้10แถม1นะบ่ผ่านเขาจะเอาอย่างเดียวดิพอลงก็บ้านไปเลยดิ ลงบ้านไปนะ พยาบาลลงไปเพิ่มแล้วพยาบาลมานี่เดี๋ยวจะเอาพยาบาลอันไหนมาลงกับพยาบาลถามลงมาเราฟัง แต่ว่าถ้าพิษนี่เอาลงหนึ่งปุ๋ยก่อน
ก็ได้
ปุ๋ยก่อนอย่างเดียวก่อนเพราะว่าเขาใจว่าเขาลงปุ๋ยดิ
เก็บเงิน 150
พอถ้าเขาบอกถึงกาแฟแล้ววันนี้
สายพัน
ตอนนั้นเดี๋ยวเขาจะล่มกับพยาบาลอีกคนหนึ่งเอาไม่ยิ่งมานี่ว่า คันใส่10แถมหนึ่งเนาะแถมให้เขาเหลือแม่บ้าน จะได้อีกทงหนึ่งฟรีเด้อว่าสันดิ ให้แม่บ้านเชียร์ซอยแนวว่าสันดิ
ใช่ใช่
จะให้ฟรี
ก็
ราคานี่แหละแต่บ่ให้ซื้อดอกให้ไปใส่เขาเอาแต่โอ๊ยดีได้แต่วันนี้คอยก็เคยกินคือกันเดี๋ยวบาทนี่มาเลยบ่ทันได้กินดอกเก่งเขาอีก
พัน
เก่งกว่าเขาอีกบาทนี่มันก็ได้ขายตามสุดคือบอลละ12อ่ะ12คือแถมให้ตัวแถมมาแหละเพราะว่าแถมอันนึงแถมให้พ่อแม่ประชาชนดิอันนึงให้แม่บ้านนั่นเกินมา10แถม2เขาก็ได้ขาย12 12 12แต่ละบอลดิ เพราะว่าเขาขาย จากสุดใหญ่เขาลงไปเนี่ยเขาบ่ได้ซื้อเขาเราซื้อ10แถม2มันก็2 3มันก็บ่คุ้มเนาะมันก็บ่คุ้มแต่เขาบ่ได้ซื้อเลยเขาซื้อไป 14,000 ดิ เขาไปขายออกมันก็คุ้มมือเก่านะเขาก็ได้พอบ้านก็ตามปุ๋ยเขาเขาจะให้3ตัวเขาจะไปเที่ยวฟรีเฮ้ยมีแต่แนวให้เขาเอาเราเบิ่งเจ้ามันบอกถึงผลงานเขาก็ต้องแลกผลงานเขาก็แลกผลงาน
แสนหัวแสน
โอ้ยมันกับทุกคนกับ
พัน
ต่างคนก็ต่างวิ่งใช่กันที่อยากได้เนาะนะมันต้องมีกฎให้เขาอะนะซะ นี่คือว่าแผน S1 อะสมบูรณ์แหละ ต่อมาเขาก็ต้องบอกแผน S2 ตัวนี้
หาที่สอง
นี่กระดาษแผ่นเดียวเข้าใจนี่จบเลยของมัน เตรียมมายืนอธิบายแล้วบัดนี้ได้พอยังครับผมมีเหรอ
โอ้หนังสือด็อกเตอร์ครับ
เที่ยวประท้วงนี่นะเฮ้ย
ด็อกเตอร์พิมพ์
ว่า
งามเลยเนาะเคยเป็นครูมาเลยนี่
ฮะ
เคยเป็นครูมาเนาะ
บอกแล้วอาจารย์ของครูเห็นไหม
อาจารย์ของครูอีก แห่งนักกับครูอีกเนาะอาจารย์ของครูอีก ครูสอนวิชามาร
สายแสนหัวแสน
บรรยากาศ
สายพันหัวพัน
กระดาษ การ
สายพันหัวพัน 8,000
เป็น ธุรกิจการตลาดในตลาด
800สายแสนหัวแสน8,000
สอน
ล้านหมื่นหัวหมื่น เอาไปหัวพันหัว700,000
เขียนสายคอเรียบร้อยหมดเลยจะหน่อยให้เวลาอีก ตอนนี้เวลายามา3 โมงไปแล้วเอาอีกประมาณ10 นาทีแล้วอีก10 นาที อีก10 นาที
เอาแล้ว
10 นาทีให้เอามาเขียนเองอ้าว บอกให้โม่เข้าใจแล้วบ่มีหยังดอก พอเขาไปบอกให้โม่ฟังดิ อันนี้เขาไปบอกก็ไพ่กับพยายามถามซื้อเขาดีๆเนาะ ถามซื้อเขา บอกซื้อเขานี่เจ้าตัวนี้เนาะอันนี้ แม่น คันเขาซื้อหยังกับเขาตัวนี้นี่เจะซื้อตัวนี้นี่กำไรตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวเช่นตัวนี้ อันนี้ก็ไปเที่ยวอันนี้ฟรีโอ้ให้บอกเขาไปมาแล้วเขาแรกแล้ว ใจมากใจมากใจซื้อเขาที่ถามว่าเขาคอยบอกกาแฟครับเป็นเขาเอาปุ๋ยเดี๋ยวว่าได้อยู่ฉัน ปุ๋ยมันจะได้3 ต้น เข้าใจป่ะอย่าบอกว่า2เด้
แล้วไปส่วนคนไป
แต่เวลาเขาลงยอดเขาจะลงเพราะว่า3 3 2คนเลยเขาได้ไปนะเขาต้องคิดไปจังสันเนาะเข้าใจเนาะอันนั้นมันจะไปบอกท้องจึกอยู่เด้ เขาพูดที่ท้องจึกคือคนที่มาผ่าน S3 เขาหรือนะเขาจะเข้าใจนะถ้าเขาไปอยู่ใน S3 เขานี่ไม่ต้องไปบอกให้เขาเข้าใจเองเขานะขั้นข้างนอกมันจะเป็น3รถ บอกเขาเสร็จนะเพื่อมาให้เขานำดิ3 ต้นมาสั่ง เอาไปลงอธิบายเขาเห็นผลประโยชน์แต่เขาก็วิ่งเองดอกเขาเข้าใจผลประโยชน์เขาบอกจะทำนี่แล้วก็ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้ว ส่วนตัววงกลมนี่พยายามเข้าใจให้ได้เนาะว่า เวลาเขาอยากให้คนเขาเป็นหยังหันจงเอาเขามาอยู่ในวงกลมนั่น ถ้าเขาไปหาไผ เขาจะให้เขาเป็นเพียงแต่ผู้ซื้อก็คือเอาแต่ S1 เฮ็ดกับเขาแล้วพ่อ จื้อยังไงพ่อบ่ต้องไปขึ้นลากเกินเลยผู้ซื้อพ่อแหละ S1 จบ บอกประโยชน์เขาคงคุ้มค่าพ่อถ้าอยากให้เขาเป็นผู้ขายให้ลากเข้ามา S2 ยัด S2 ให้เขายกลง S2 ลงหรือลากเข้ามาก็แล้วแต่เขาจะเป็นผู้ขายถ้าจะให้เขาเป็นผู้ขยายต่อให้เขามาอยู่ใน S3 เป็นหลักเลย กิจกรรม S3 จะให้อยู่ตลอด เห็นไหมเขาจะเป็นคนขยาย ไหนพอโมเมนต์ว่าเขาได้ปุ๋ยเป็น 2-3 พวงแล้วเขาจะกลายเป็นผู้ขยายโมเมนต์ มีสมบูรณ์พวงเขาก็ไปขายคือเก่าเขาก็เป็น S1 เขาจะให้เขาเป็นขยายต่อหันนะเขาหันบ่เป็นเฮาได้เฮาหันอยู่แล้วเขาต้องมาอยู่นี่เขาสิขยายเฮาต่อแต่จะให้สายความมันแตกโตแบบสายพันขวาพันหมื่นหมื่นนี่มันบ่มีทางแตกโตเองได้ถามว่าคนของเจ้าบ่มีมาอยู่ใน S3 จังได๋มันก็ขยายบ่ได้เอ้าว่าตรงๆเลย มีแต่เฮาคนเดียวมันบอกเฮาไปเฮ็ดหยังเอ้าเขาก็ไปเฮ็ด S1 คือเก่าอ่ะ อายุก็ยังขึ้นไม่ว่าแต่เราได้เงินทุกรอบแต่ว่าเราได้จากเราเห็นอย่างเราเห็นเองมันบอก แม่บ่ได้ไปส่วนคนนี่ครับขายมาบ่มีบอก แม่เฮ็ดเองมันบ่สุดท้ายฮะเพราะว่าแม่บ่ได้ใจ S2 เองดิแม่บ่ได้ไปเฮ็ด S2 กับเขาแม่ไม่ได้ไปเฮ็ด S1 กับเขาคือการขายกับเขาเด้อกระจก แม่มา S3 คนเดียวแม่อยู่ได้เพราะว่าแม่เฮียนไปขยายแต่ว่าคนของแม่ S3 บ่ค่อยมีแม่นบ่มันก็แปลกันขยายกันบ่ได้ คันเฮามีสายครัวของเขาอยู่ใน S3 เบิดเขาเฮ็ดเองเขาเดินเองเขาจะมีสมาชิกของเขาเองเดินเองนี่มันจะเกิดขึ้นสั่นโดยเฉพาะแม่มาเขาใจพังพวกนี้ S3 ก็จังสอนนะบัดนี้คันบ่เป็น S3 เขาก็บ่สอนอีกเลยสินะเขาบ่ได้ไปสอนให้พระเอกพระธรรมเลยนะนี่ บัดนี้คันเราจะได้ผู้สอนอยู่ใต้ล่างบัดนี้ ใครมาอยู่ใน 1P นี่ ตลอดบัดนี้เอาทีมงานของเขามาอยู่ใน 1P 1P ตลอดพยายามแบบมีกิจกรรม 1P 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 เอาคนเข้ามาอยู่เนี่ยเดี๋ยววันนึงเขาจะเป็นผู้สอนเองมันจะมีเกิดกระบวนการของมันเองแล้วก็มีฝั่งซ้ายสอนเป็นฝั่งขวาสอนเป็นบัดนี้เขาจะเป็นบริหารเองเนาะบัดนี้นี่นะไม่บอกเขาจะเป็นกรรมการบริหารเองเขาจะเก่งเอง ขันใหญ่ก็เป็นผู้นำคนเป็นยังเป็นกับให้เขามาอยู่ที่ BP Matrix เห็นหรอ ขันไก่ใหญ่ที่มาเป็นผู้บริหารก็อยู่ที่ P125 ระบบมันสิคุ้มครองเอง ถามว่าเขามีฝั่งซ้ายเขาเป็นคนรับผิดชอบซับใน 1P 6วงกลมฝั่งขวารับผิดชอบได้เขากับ passive income เท่านั้นเองหลักการ
สาม สาม
อีก5 นาที ไม่มียิ้มหวานปั๊บ5 นาทีเซ็ตตู้เหรอ
เขามีผู้เขียนว่าสิบ่เคยว่า
ว่า
จือเอง
นี่ตะเกียบมาตึงเหรอ
แม่ก็บอกก็แม่ก็บอกดินี่นะมึงอยู่ตรงนี้ มึงเอาหมอหนึ่งมานี่ มึงเอาหมอหนึ่งมานี่แม่ก็วานดิ
เล่าอะไรอยู่ แต่ว่าเขียนบ่เป็น
แม่ก็โยนกระเป๋าสองฝั่งนี่กูอยู่นี่มึงอยู่นี่กระเป๋าฝั่งนี่อีกหมอหนึ่งไปแต่หมอหนึ่งหมอหนึ่ง อธิบายจะสัตว์
เรื่อง ขายนี่ผู้ใดรู้แต่ว่าสิเขียนบ่เป็น
นัดใครนะ
ขายลูกเสียนะ ถือเทียบคิดขายเลย จงไว้แล้ว
เจียว
ที่นั่งได้นะ
ต้องเก็บไว้ ก็จะ
จะกินเบียร์จอกนึงเลย
เตรียมฟ้าไป ไปไหน
มันยังแรงเราเห็นคักแล้วสองใบพอดี
ก็ถ้าใจบอก อืดขึ้นเลย
หายใจออกเลย
อืดอีกแล้วมันขึ้นเลย
มันเป็นผืน วิทยาแก่แพ้ร้ายตายได้สุดท้าย
ปากกามันถ้าใจบอก
นี่เราถึงลบได้ป่ะนี่ได้
ซักยาก็ซักบ่ได้
ลบใส่ก้อนลบใส่ก้อน
แกได้ยึดเขียวอยู่แต่ซัก
เว้า อันนั้นโดด เว้าให้หมู่เข้าใจว่าอย่างซะ เจ้าของบ่เข้าใจยามัน
มันจะได้ปากเปิด
เว้าให้หมู่เข้าใจเด้อ
เกี่ยก็มา ก็ได้เบ็ด เกี่ย เสียกัน
นี่เนาะพยายามเข้าใจซึ่งนี่แหละวงครบวงกลมเลย
เขาบ่กินเขาเอาปากบ่ได้
ให้เข้าใจว่าเขาอยากให้คนเขาเป็นจังไดเอามาอยู่ในวงกลมนั่นนะความหมายนะ บ่มีหยังยากเลยมันมีระบบไว้เบิดแล้ว ใครอยากให้เขาซื้อของน้ำเฮาเขาก็ต้องไปเฮ็ด S1 หลายๆเขาไปหาผู้ซื้อเนาะ หาผู้ซื้อเขาก็เฮ็ด S1 หลายๆ ใครอยากให้คนมาขายน้ำเฮาลากมาอยู่ S2 ไปยังเขาจังบ่ได้คนขายน้ำเฮาบ่ได้เฮ็ด S2 บ่ได้ว่าเขาคนมาเข้าฟัง S2 เขาไปที่ S1 หาแต่ผู้ซื้อหาแต่ผู้ซื้อนะแล้วไปว่าผู้ซื้อบ่เห็นเฮ็ดอีหยังซื้อแล้วก็แล้วเจ้าจังได๋ซั่นเขาซื้อ บอกว่าซื้อแล้วสิไปนอนเฮือนผู้ขายบ่ มันก็บ่ได้เขาจะบ่ได้เฮ็ดกระบวนการกับเขาเลยแล้วจะเฮ็ด S2 เขาตั้งแต่ เขา meeting ก็ให้เกียรติเขาให้เขาเข้าใจปุ๊บนี่เขา meeting เอาแผนมากี่ไปบอกนะ เอามา center เอามาอันนั้น OPP VIP เขาก็อยู่ในสถานะของตำแหน่งซูเปอร์บอกตำแหน่งนี้เขาได้รับไปอย่างยืนเขาก็เริ่มว่าโอ้เขาเริ่มมีบทบาทได้เขามาแล้วเกินมาดิเขาเริ่มมีผู้ขายละเขาจะเริ่มขายละเห็นหรอต่อมาขั้นขยายหาจากไรคนขยายอยู่ในองค์กรจะต้องเอาเขามาอยู่ใน S3 S3 มันก็มี3ขั้นมันมี VPG มันมีอันนะ BTC แล้วมันมี STP นะกระบวนการทั้งหมดมันเสียให้เขาให้กลายเป็นคนขยายเอง แล้วต่อมาหาผู้สอนดึงมากเข้าสู่กระบวนการ 1P เขาจะสอนว่าการโค้ชจังใดการเป็น teacher การเป็นเทรนเนอร์ใดๆเขาจะสอนนี่หมดเลยเนาะและการขั้นหายเป็นผู้นำพาอยากให้เขาเป็น leader ดึงเขามาสู่ BP Matrix ยิ่งมีหลายยิ่งเกิด leader หลาย ถ้าเขาจะเป็นผู้บริหารเขามาอยู่ที่ P125 กระบวนการตัวนี้ นี่แหละกระบวนการนี่ครับของเราที่ว่าสมบูรณ์แบบเลยเกินว่าเป็นหลักสูตรสอนที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยในบรรดา บ่มีย่ง ไอ้นั่นแบบว่าตามสถานการณ์นะครับมีแต่ว่าระบบมันมีล็อกไว้แล้ว เขาจะบอกมาทั้งหมดเมื่อกี้บอกเขาลืมไปเลยมันตาย ເອົາ ບາດນີ້ເລີ່ມໄດ້ ຄົບເວລາໄດ້ນີ້ ຄົບເວລາ ໃຜຊິມາກ່ອນ?
พญาแสดงนอนเลยวันนี้
ເອົາຄູ່ກ່ອນເນາະ
เอาคู่ก่อนเอาคู่
ເອົາຕົວເມືອໃຫ້ໄວ້ຊິແວງມັນ ເອົາເດີ້ ພໍເຂົ້າໄປພວກກັນແນະນຳຕົວເອງເປັນອາຈານຕ່າງໆນະ ວ່າເດີ້ ແບບເຮົາລົງ ແບບເຮົາຮຽນອາທິດກ່ອນນັ້ນແຫຼະ.